ถ้าคุณได้เป็นรัฐบาล ไทยจะพลิกบทบาททางการทูตต่อเมียนมาอย่างไร และจะมีส่วนอย่างไรในการสนับสนุนให้เมียนมาเดินไปสู่การเลือกตั้งอย่างสันติครับ
เนี่ยเดี๋ยวก็บ่นอีกอ่ะ
ครับ
โอเคเอานะ
ครับ
เชิญครับสองนาทีครับ
นี่นะ
ครับ
สำหรับประเด็นนี้นะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่ติดต่อกับประเทศเมียนมาไทยกัมพูชาแล้วก็มาเลเซียนะฮะเพราะฉะนั้นย่อมมีผลกระทบต่อการต่างประเทศมาโดยตลอดนะฮะสำหรับประเทศเมียนมาเนี่ยกับเราจริงๆแล้วก็มีสงครามกันมาตั้งแต่สมัยนู้นก่อนพระนเรศวรนะฮะจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้สงครามอาจจะไม่มีแต่ว่า กองทัพ เมียนมานี่เอาอย่างประเทศไทย เอาอย่างไงครับ ชอบปฏิวัติรัฐทหารนะครับชอบออกรัฐธรรมนูญมากีดกันนะคนนู้นคนนี้อะไรต่างๆนี่นะครับแล้วก็ใช้วุฒิมีอำนาจนะแต่สำหรับกองทัพไทยที่อยู่ติดกับเมียนมาเนี่ยนะครับ เราจะสามารถพูดคุยกับเมียนมาได้หรือไม่นะครับ ปัจจุบันนี้ก็เรียนตรงๆว่ามันก็ไม่มีการใช้อาวุธอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเมียนมาก็ไม่ได้สนใจไทยหรอก ไทยจะเป็นยังไงกูก็ไม่สนนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ ดำรงนะความเป็นอยู่ของเขาหรืออำนาจ เผด็จการต่างๆเขาต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับประเทศไทยถ้าเรา จะใช้กำลัง นะนะเข้าแก้ไขปัญหาต่างๆมันก็แก้ไขไม่ได้เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยไม่เคยรบมานานแล้วทหารเกณฑ์ก็ นะใช้ไม่ได้นะครับปราบปรามเผาผู้ก่อการร้ายเขาไม่ได้ก็ไม่ได้ผลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้วิธีการต่างๆเหล่านี้นะในการที่จะแก้ไขหรือต่อสู้กับประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ว่าทั้งพม่าเขมรอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้ก็ได้แล้วครับนั้นวิธี วิธีการที่จะแก้ไขตรงนี้ก็คือจะต้อง ดูเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับเพื่อจะทำไงให้เศรษฐกิจของเรานะเจริญเติบโตขึ้นได้โดยอาศัยการต่างประเทศเป็นหลักนะครับ
ครับ
สำหรับความเห็นของผมประเทศไทยเรา ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ ดังนั้นเมื่อมีการปฏิวัติทหารวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะซึ่งเป็นเรื่องผิดกฎหมายไม่ถูกต้องแต่เราก็ปกครองโดยรัฐบาลเผด็จการตลอดมานะครับเพราะฉะนั้นในแนวความคิดของพรรคเสรีไทยเราจึงไม่สนับสนุนเผด็จการพม่านะครับเพราะเราก็ไม่สนับสนุนเผด็จการไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่สนับสนุนเผด็จการพม่านะครับเราก็จะต้องบอยคอตเขาด้วยการไม่คบหาสมาคมด้วยเช่นที่ผมไม่คบหาสมาคมกับรัฐบาลเผด็จการของไทยนี้นะครับ นอกจากนั้นเมื่อไม่สนับสนุนไม่คบหาสมาคมแล้วนะครับ ในเรื่องการค้าการต่างประเทศนะเราอาจจะต้องบอยคอตพม่าและสุดท้ายก็คือเรื่องปราบปรามยาเสพติดที่รัฐบาลพม่าเนี่ยตั้งฐานค้ายาเสพติดอยู่ในประเทศเราต้องเอาจริงจังนะครับ เพื่อไม่ให้เขามีรายได้ครับ
ครับ